พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ศิริอรุณเวลเนส คือศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพสำหรับผู้อยู่ในระยะพักฟื้นหลังออกจากโรงพยาบาล พบแพทย์ตามนัด รักษาเฉพาะทาง ผู้ที่มีโรคประจำตัว โดยความร่วมมือกันระหว่าง NC Group ผู้นำด้านอสังหาริมทรัพย์ที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานมากกว่า 26 ปี และ The Care and Health Group ที่มีประสบการณ์ด้านการฝึกอบรมบุคลากรทางด้านสุขภาพที่มีคุณภาพและมาตรฐาน ตลอดจนประสบการณ์ในด้านสายธุรกิจพยาบาล ฟื้นฟูสุขภาพ และดูแลผู้สูงอายุในทุกช่วงวัย โดยมีบริการต่างๆ อาทิเช่น บริการให้คำปรึกษาโดยพยาบาลวิชาชีพมากประสบการณ์ ให้คำปรึกษาตามเคสที่จะเข้าพัก ในกรณีที่ญาติผู้ที่มาใช้บริการต้องการเดินทางไปต่างประเทศ เดินทางไปทำธุรกิจ ไม่สามารถดูแลผู้ที่มาใช้บริการได้ หรือเตรียมตัวที่จะเข้ารับการผ่าตัด และพักฟื้นหลังการผ่าตัดเป็นต้น มีการให้บริการทั้งในรูปแบบการพักอาศัยระยะสั้น และการพักอาศัยระยะยาว มีห้องพักที่ได้มาตรฐาน ตั้งแต่ห้องพักฟื้นแบบ VIP Deluxe Two Room และ Share Three Room ภายใต้แนวคิด Vacation Time สร้างสรรค์บรรยากาศของการพักฟื้น ให้เหมือนกับการไปพักผ่อนในวันหยุด ฟื้นฟูบำบัดจิตใจ Color the Lab หลักการใช้สี ให้ความผ่อนคลายเป็นธรรมชาติ เฟอร์นิเจอร์ปรับสูง ตามสรีระของผู้เข้ารับบริการออกแบบตามหลัก Universal Design มีเครื่องอำนวยความสะดวก อุปกรณ์และเครื่องมือที่ทันสมัย ดูแลผู้เข้ารับบริการตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นเคสหนักๆ เคสพักฟื้นหลังผ่าตัดเป็นต้น เรามีเจ้าหน้าที่คอยให้ความช่วยเหลือสับเปลี่ยนหมุนเวียน เพื่อสร้างความอุ่นใจให้ญาติและผู้เข้ารับบริการ กิจกรรมฟื้นฟูและสันทนาการสำหรับผู้พักฟื้น นักกายภาพบำบัดมืออาชีพ คอยดูแลตลอดเวลา เพราะผู้เข้ารับบริการแต่ละเคสนั้น มีความจำเป็นอย่างมากในการทำกายภาพ มีการประเมินให้เป็นไปตามมาตรฐานสากล กิจกรรมและสันทนาการทำให้ผู้เข้ารับบริการรู้สึกผ่อนคลาย มีธรรมชาติรายล้อม รู้สึกปลอดโปร่งในทุกๆที่ อาหารสำหรับผู้เข้ารับบริการ ใหม่ สด สะอาด และปลอดภัย มีนักโภชนาการคอยดูแลอาหารในทุกๆจาน ศิริอรุณเวลเนสตั้งอยู่ที่ซอยอรุณอมรินทร์ 39 ใกล้โรงพยาบาลธนบุรี และโรงพยาบาลศิริราช ภายในศูนย์ รองรับที่จอดรถได้มากถึง 50 คัน เรามีความตั้งใจ ที่จะทำให้การพักรักษาตัว และฟื้นฟูสุขภาพเหมือนการไปพักร้อนเติมเต็มความแข็งแรง ให้ทางร่างกายกลับมาสมบูรณ์พร้อม และกลับไปใช้ชีวิตประจำวันอย่างมีความสุข
ศิริอรุณเวลเนสก็เป็นอาคารที่เราเพิ่งสร้างใหม่จุดประสงค์ของเราเนี่ยตั้งใจที่จะตอบรับเรื่องของการฟื้นฟูสุขภาพทำไมต้องฟื้นฟูสุขภาพเราอาจจะมีคำถามอยู่ในใจจริงๆแล้วเนี่ยในชีวิตประจำวันของเราตอนนี้เราก็มีชีวิตที่รีบเร่งค่อนข้างเยอะมีเรื่องของการทำงานที่อาจจะต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำเราก็จะเจอปัญหาหลากหลายจริงๆก็บอกว่าเราอาจจะเจอปัญหาเรื่องของความเครียดจากการทำงานแล้วก็เลยทำให้มีผลต่อการที่เราสุขภาพเราเนี่ยแย่ลงกล้ามเนื้อที่อาจจะต้องใช้งานหนักโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของต้นคอหลายๆท่านเนี่ยก็อาจจะเจอปัญหาว่าพอเราทำงานเป็นมากๆนะครับเราก็จะปวดหัวปวดต้นคอแล้วก็บางคนก็จะปวดบ่าท่านทราบไหมครับว่าอันนี้เกิดจากการทำงานเหมือนกันที่เราปัจจุบันนี้เราจะเรียกว่าออฟฟิศซินโดรมก็เกิดจากการที่เราต้องคร่ำเคร่งอยู่กับการงานเรื่องของการที่เราต้องดูจอดูโทรทัศน์หรือแม้แต่เราบางทีเราดูมือถืออันนี้ก็ทำให้เราเนี่ยต้องก้มแล้วก็ใช้กล้ามเนื้อตรงส่วนของคอและส่วนของไหล่เนี่ยเยอะขึ้นหรือแม้แต่เราพิมพ์คอมพิวเตอร์เนี่ยมันก็ทำให้เราจะต้องเกร็งตัวไหล่ก็จะทำให้เกิดปัญหาเรื่องของการเจ็บปวดหรือแม้แต่ถ้าพอเวลาถึงท่านมีปัญหาจะต้องเข้าโรงพยาบาลอันนี้ก็ต้องมีปัญหามากขึ้นท่านอาจจะต้องเข้าไปพักผ่อนอยู่ในโรงพยาบาลกลับออกมาหมอบอกกลับบ้านได้แล้วแต่ที่บ้านก็ไม่มีคนดูแลหรือมีคนดูแลก็จริงแต่ว่าเวลาทำกลางวันก็ยังต้องไปทำงานเหมือนกันตอนกลางวันจะทำยังไงโดยเฉพาะยิ่งถ้าหลังผ่าตัดหรือหลังจากที่ป่วยมากถ้าท่านมีคุณพ่อคุณแม่บางครั้งคราวท่านอาจจะเจอว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยป่วยเดี๋ยวนี้โรคเราก็เยอะขึ้นถูกไหมอาจจะมีเรื่องของสโตรกเราอาจจะได้ยินบ่อยๆนะอยู่ดีก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตขึ้นมาแล้วก็ต้องวิ่งเข้าโรงพยาบาลพาไปโรงพยาบาลหมอก็ดูอ๋อนี่เป็นสโตรกทำ CT อะไรเรียบร้อยหมดแล้วมีเส้นเลือดตีบในสมองหรือบางคนก็อาจจะเป็นเส้นเลือดแตกในสมองอาจจะต้องผ่าตัดผ่าเสร็จเรียบร้อยหรือจากที่เเรื่องตีบเราก็รักษากันเรียบร้อยแล้วแต่ไม่ได้แปลว่าท่านหายทันทีโรคพวกนี้เนี่ยก็ใช้เวลานานมากอาจจะต้องมีการพักฟื้นอยู่นานทีเดียวแต่ว่าหมอบอกว่าอ๋อมันพ้นวิกฤตแล้วกลับบ้านได้แล้วแหละเพราะว่าตอนนี้มีคนไข้เนี่ยป่วยหนักแบบนี้รอคิวอยู่จะต้องเข้ามานอนในเตียงนี้ก็อาจจะต้องขอให้รีบกลับก่อนผ่านพ้นไปแล้ว 4-5 วันแล้วนะมันก็ใช้เวลานานแล้วให้ยาให้ทุกอย่างหมดแล้วคุณต้องกลับไปบ้านนะเราต้องทำกายภาพบำบัดนะแต่เอาเราเป็นสื่อมวลชนนี่นะเราต้องวิ่งไปวิ่งมาตลอดเวลาใช่ไหมครับเราต้องไปทำงานในเวลากลางวันบางครั้งบางคราวเราต้องไปต่างจังหวัดไปงานของสื่อมีข่าวที่ต่างจังหวัดเราไปต้องไปเราทำไงล่ะตอนนี้เราก็เป็นห่วงคุณพ่อคุณแม่เหมือนกันหรือสมมุติว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องไปผ่าตัดไม่ว่าจะเป็นผ่าพออายุมากขึ้นก็ต้องผ่าหัวเข่าถึงจุดหนึ่งเข่าเสื่อมหมอก็บอกผ่าเถอะถ้าไม่ผ่านะก็มีชีวิตลำบากหน่อยนะมันก็จะเจ็บอยู่ตลอดเวลาหรือบางคนก็อาจจะเดินไม่ค่อยได้จริงๆผ่าดีกว่าต้องบอกว่าผมเชียร์นะครับว่าถ้าใครมีคุณพ่อคุณแม่ที่เข่าเสื่อมจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งผ่าดีกว่าแน่นอนเจ็บอาจจะเจ็บหน่อยตอนผ่าจริงๆก็ไม่เจ็บมากเพราะดมยาสลบอยู่แล้วแต่ตอนฟื้นขึ้นมาอาจจะเจ็บอยู่บ้างแต่หลังจากที่หายแล้วชีวิตเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือเลยจากต้องโอดโอยเดินก็ลำบากกลายเป็นว่าเดินสบายเลยคุณแม่ผมเป็นตัวอย่างตอนนี้อายุ90แล้วนะครับแต่ว่าหลังจากผ่ามาแล้วเนี่ยอยากไปห้างครับ <laughs> พาไปห้างนี่ชอบมากเลยในขณะที่สมัยก่อนเดินไปห้างลำบากเลยนะครับที่สำคัญคือหลังจากผ่าแล้วเนี่ยจะทำยังไงผมว่าทุกคนเนี่ยอาจจะเจอปัญหาอย่างนี้มันจะมีปัญหาอย่างอะไรก็แล้วแต่ที่จะต้องเข้าโรงพยาบาลพอถึงเวลาหมอให้ออกแล้วมันยังมีปัญหาที่เราจะต้องฟื้นฟูร่างกายเนี่ยเมื่อเราเจ็บป่วยแล้วเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะแบบจากเจ็บป่วยแล้วเสร็จแล้วกลับขึ้นมาแข็งแรงเหมือนเดิมเลยมันไม่ใช่เวลาที่เจ็บป่วยเนี่ยคุณเชื่อไหมแค่อาทิตย์2อาทิตย์เท่านั้นเองต้องพูดอย่างนี้นะครับอาทิตย์2อาทิตย์กล้ามเนื้อเราเนี่ยฝ่อไปเยอะเลยผมเคยมีกระดูกนิ้วเท้าแตกไปหนหนึ่งเราก็ต้องใส่เฝือก2อาทิตย์เชื่อไหมครับหลังจากถอดเฝือกแล้วใส่ข้างเดียวแต่เราก็ยังต้องเดินใช่ไหมต้องเดินไปโน่นไปนี่เราก็ยังงานก็คาอยู่เราก็ต้องไปทำงานก็เดินไปกระเพกกระเพกกันไปใช้ไม้เท้ากันไปคุณเชื่อไหมครับ2อาทิตย์ผมเปิดถอดเฝือกออกมาข้างที่ใส่เฝือกมันเล็กกว่าอีกข้างหนึ่งเนี่ยเห็นชัดเลยเรียกว่าเกือบจะเท่าหนึ่งเลยนะอันนี้นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นสำหรับร่างกายของเราถ้าเราไม่ใช้งานกล้ามเนื้อของเราเนี่ยจะฝ่อแล้วเราคิดดูว่าท่านเป็นผู้สูงอายุคุณพ่อคุณแม่เราไปนอนอยู่โรงพยาบาลหรือแม้แต่ตัวพวกเราเองก็ตามเนี่ยไปนอนอยู่โรงพยาบาลสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกล้ามเนื้อเราก็จะฝ่อเหมือนกันต่อให้คุณแข็งแรงแค่ไหนก็ตามถ้าคุณไม่ใช้งานมันเลยกล้ามเนื้อก็จะฝ่อเมื่อฝ่อแล้วเนี่ยถามว่าจะเดินใหม่กลับมาเหมือนเดิมได้ไหมครับวันแรกนี่ไม่มีทางเลยนะครับบางคนนี่อาจจะลุกขึ้นไม่ได้ด้วยซ้ำเราจะต้องฟื้นฟูครับให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยให้แข็งแรงกลับมาเหมือนเดิมซะก่อนแต่ว่าหมอบอกว่าไม่ได้แล้วเตียงเราก็เต็มคนไข้ก็ล้นจนไม่รู้จะล้นยังไงแล้วยิ่งถ้าต่างจังหวัดเนี่ยผมเคยอยู่ขอนแก่นอยู่โรงพยาบาลขอนแก่นคุณเชื่อไหมครับเตียงหนึ่งบางทีนอน3คนคนไข้นะครับอันนั้นหนักมากเพราะว่าคนคือเตียงมันน้อยแต่ว่าคนไข้เยอะเยอะจนล้นมากเตียงหนึ่งนอน3คน2คนเวลาไปดูคนไข้ผมเวลาคนไข้เนี่ยต้องเรียกชื่อคนไข้ก่อนให้ชัดก่อนว่าคือใครนะครับไม่งั้นเดี๋ยวตรวจผิดคนก็อย่างนี้ครับหมอก็เลยบอกว่าให้กลับบ้านเถอะไม่ไหวแล้วเราก็ต้องขอร้องใช่ไหมครับขอให้กลับเพราะว่าเราต้องดูคนไข้ที่หนักกว่ากลับไปคุณก็ดูแลลำบากคนไข้ก็ลำบากอีกถูกไหมครับเพราะว่าเขาเนี่ยก็เดินไม่ค่อยได้อันนี้แหละครับคือสิ่งที่ เกิดขึ้นในระหว่างที่เขาเรียกว่า transition ในระหว่างช่วงที่เปลี่ยนผ่านแต่ทำไงไอ้ตอนที่เปลี่ยนผ่านเนี่ยทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมจริงๆแล้วในต่างประเทศมันมีแล้วนานแล้วที่เรียกว่าเป็น intermediate care หรือถ้าเมืองไทยจริงๆเราก็เคยเรียนสมัยผมเรียนเนี่ย40 กว่าปีแล้วนะครับสมัยก่อนเราเรียกว่าบ้านกึ่งวิถีไม่ชื่อมันฟังดูไม่ค่อยดีคนทั่วไปก็ไม่ค่อยชอบก็เลยหายไปทุกคนก็ไม่สนใจเพราะมัวแต่สนใจว่าโรงพยาบาลทำไงให้มันเติบโตให้มันเยอะๆแต่โรงพยาบาลเนี่ยถ้าเยอะๆก็รับไม่หมดอยู่ดีก็ยังมีปัญหาเรื่องของคนไข้เกินเรากำลังคิดว่าตรงนี้เราจะทำส่วนที่เป็นเรียกว่าเป็น intermediate care ที่จะดูแลผู้ที่จะมาฟื้นฟูสุขภาพหรือว่ามาช่วยทำให้เขาฟื้นฟูให้การกลับมาได้เป็นปกติในสังคมตรงนี้ช่วงจุดนี้มันอาจจะมีช่วงเพียงแค่สั้นๆบางคนอาจจะอยู่เดือนหนึ่งฟื้นฟูขึ้นมากลับมาให้ได้การฟื้นฟูเนี่ยมันก็ต้องอาศัยคนที่เข้าใจอาจจะไม่ต้องถึงขนาดเป็นหมอแต่ก็มีหมอดูแลนะครับต้อง cover ด้วยอาจจะต้องมีคนที่เข้าใจแล้วก็มาดูแลมาช่วยกันฝึกออกกำลังมาช่วยฟื้นฟูให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมท่านเชื่อไหมครับว่าคนที่เป็นสโตรกเนี่ยบางทีแม้แต่กลืนก็กลืนไม่ได้กลืนก็ลำบากแล้วก็สำลักไอ้ตรงนี้เราก็อาจจะต้องมาฟื้นฟูเรื่องของการกลืนเป็นการฝึกใหม่หรือแม้แต่เดินบางคนที่หลังจากที่นอนนานๆเดินก็เดินไม่ได้ต้องมาฝึกเดินแม้แต่กล้ามเนื้อมือคนเนี่ยเมื่อหยุดใช้ไปนานๆใช้งานไม่ได้แม้แต่จะจับแก้วน้ำยกขึ้นดื่มยังจับไม่ได้เลยอันนี้เราต้องมาฝึกกล้ามเนื้อของมือไอ้ตรงนี้จุดที่เราจะต้องช่วยทำให้คุณภาพชีวิตของคนหลังจากออกจากโรงพยาบาลหรือหลังจากที่เจอวิกฤตในชีวิตแล้วทำให้ร่างกายมันเสื่อมถอยลงไปกลับมาเหมือนเดิมให้มีชีวิตเหมือนพวกเรามีชีวิตเหมือนคนปกติได้อีกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินไปเดินมาในเรื่องของการใช้มือเรื่องของการกลืนเรื่องของการใช้ทุกอย่างต้องกลับมาให้ได้ถ้าคุณกลับมาไม่ได้หมดแน่นอนคุณภาพชีวิตแย่เราก็อาจจะต้องฟื้นฟูกลับมาเราก็จะมีทีมงานที่เนี่ยศิริอรุณก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ที่ตึกนี้นะณตึกนี้นะตึกใหม่อำนวยความสะดวกในเรื่องของความสะดวกสบายเรื่องของโทนสีนะครับเราทำให้มีความรู้สึกเหมือนกับอยู่ในบ้านเราจะไม่ใช้สีเหมือนโรงพยาบาลเวลาที่ท่านอยู่โรงพยาบาลท่านคงรู้สึกอึดอัดใช่ไหมนอนป่วยอยู่ในโรงพยาบาลแล้วกลับมาเฮ้ยแทนที่ฉันจะได้กลับบ้านฉันก็ไม่ได้กลับบ้านเหมือนอยู่โรงพยาบาลใหม่อีกรอบแต่เราทำโทนสีให้เหมือนกับท่านอยู่ที่บ้านหรือที่รีสอร์ทที่พักผ่อนอันนี้ก็คือแนวคิดของเรื่องของ vacation นอกจากเรื่องนั้นแล้วเนี่ยเราก็มีบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญมีหมอที่มาคอยดูแลมาตรวจทุกวันไม่ใช่โรงพยาบาลแต่เราก็มีหมอช่วย cover แล้วเราก็มีพยาบาลที่เชี่ยวชาญในเรื่องแบบนี้มาดูแลมีนักกายภาพบำบัดมีหมอ rehabilitation การฟื้นฟูนี่คือ rehabilitation ก็มาช่วยดูแลที่สำคัญอีกอันหนึ่งเราต้องมีเรื่องของกิจกรรมบำบัดกิจกรรมบำบัดเนี่ยไม่ใช่ว่าเฮ้ยต้องไปเล่นกระโดดโลดเต้นนะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกสดชื่นเพียงแค่ร้องเพลงสดชื่นขึ้นไหมครับเราก็ต้องมีความรู้สึกสบายใจขึ้นคนเรานะครับถ้าหากว่าใจมันไม่สบายมันก็รู้สึกไม่อยากทำอะไรร่างกายก็จะยิ่งป่วยตามไปด้วยเราทำไงให้จิตใจเขาเนี่ยสดชื่นแข็งแรงเหมือนฉันอยู่ที่บ้านเหมือนฉันได้คุยกับเพื่อนฝูงมีเพื่อนคนที่อยู่ที่นี่ทุกคนไม่ใช่คนป่วย มาได้คุยกันพอเวลาได้คุยกันมันมนุษย์เราเนี่ยมีเป็นสัตว์สังคมทุกคนเนี่ยยังอยากเจอคนอื่นยังอยากได้คุยกับคนนู้นคนนี้ถ้าเรารู้สึกว่าได้เจอคนอื่นแล้วมีความรู้สึกสุขมีความสุขในการที่จะคุยท่านก็รู้สึกเหมือนอยู่ในสังคมจริงไหมเมื่ออยู่ในสังคมเราก็มีความสุขนะทุกอย่างก็จะกลับมาได้ปกติมากขึ้นรวมทั้งเรื่องของการฝึกทั้งหลายสาขานี้เนี่ยต้องถือว่าเป็นสาขาที่3แล้วจำนวนเตียง27ห้อง39เตียงก็จะมีเตียงที่เป็นเตียง2เตียงบ้าง3เตียงบ้างด้วยเพราะว่าเตียงเดี่ยวด้วยแล้วแต่ตอบสนองความต้องการของท่านที่จะมาพักที่นี่เป็น wellness เราก็มีหมอทางด้าน rehabilitation ใช้เครื่องมือนะก็ซาประคบร้อนประคบเย็นอันนี้ก็จะช่วยทำให้ท่านเนี่ยหายจากออฟฟิศซินโดรมได้เหมือนกันเรามีคลินิกอยู่ข้างล่างเรามี2สาขา2สาขาเนี่ยก็ทำหน้าที่เป็นดูแลผู้สูงอายุผู้สูงอายุก็ต้องการการฟื้นฟูเหมือนกันจะเห็นว่าของเราเนี่ยทั้งหมดนะทุกสาขานะครับเราจะพูดถึงเรื่องของการฟื้นฟูเป็นหลักผู้สูงอายุเนี่ยเราจะมีสาขาหนึ่งก็ดูแลผู้สูงอายุหมายถึงผู้สูงอายุที่มาอยู่เพียงแค่ชั่วคราวยกตัวอย่างเช่นสมมติท่านมีคุณพ่อคุณแม่สูงอายุแล้วแล้วก็นอนอยู่ที่บ้านดูแลตัวเองได้พอได้แต่ท่านก็ต้องดูแลเช้าเย็นจริงไหมท่านกลับไปอยู่บ้านท่านก็ดูแลนอนด้วยแต่ว่าท่านเกิดจะต้องไปต่างจังหวัดเข้ามาไป3วันท่านกล้าปล่อยคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่บ้านคนเดียวไหมเราก็อาจจะกลัวเหมือนกันถ้ามีญาติที่สนิทเราก็อาจจะโอเคให้ญาติมาช่วยดูแลแต่ว่าถ้าท่านเกิดไม่มีญาติไม่สะดวกบังเอิญนะครับไม่สะดวกท่านอาจจะต้องการหาคนมาช่วยดูแลแต่ก็ยากนะที่จะหาอยู่ดีก็หามาได้ทันทีเราก็มีที่ที่ให้มาพักผ่อนที่นี่เราก็ดูแลให้เหมือนว่ามาแค่พักผ่อนก็เหมือน vacation time อีกมาพักผ่อนมาดูแลแล้วก็มีกิจกรรมพ่อคุณแม่อาจจะมีความสุขมากขึ้นก็ได้ได้เจอเพื่อนคนอื่นๆที่มาอยู่ที่นี่ได้มาทำกิจกรรมร่วมกันอันนี้ก็จะเป็นเรื่องอีกเป็น day care ออก day care นี่อาจจะเป็น day care แค่มาส่งเช้าแล้วไปเย็นรับกลับก็ได้ถ้าท่านไม่อยู่มีชั่วคราวหรือมาสัก 2-3 วันก็ได้หรือถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่อาจจะดูแลยากมากขึ้นแล้วตอนนี้ก็อาจจะมาพักที่นี่ท่านก็พอเย็นก็มาช่วยมาเยี่ยมพูดคุยซื้ออาหารมาซื้อของมาให้อันนี้ก็ทำได้เหมือนกันก็อยู่กันเป็นรายวันรายอาทิตย์เป็นรายเดือนก็ได้อันนี้ก็จะเป็นศูนย์ดูแลผู้สูงอายุอยู่ตึกหนึ่งที่เป็นสาขาที่1แล้วก็มีสาขาที่2นะครับเราอยู่ที่อุบลราชธานีเป็นสาขาที่2ที่เราเปิดที่นู่นก็เป็นลักษณะของการดูแลผู้สูงอายุก็จะดูแล intermediate care ด้วยเหมือนกันคนที่มาพักที่นี่ก็จะมาจากหลากหลายนะมีทั้งที่ในละแวกนี้แล้วก็มีที่ไกลๆก็มีที่นี่เราอาจจะเน้นว่าตึกนี้เป็น intermediate care นะตึกนู้นจะเป็นสำหรับผู้สูงอายุถ้าผู้สูงอายุที่เรามักจะเรียกว่า long term care หลายรูปแบบก็มีตั้งแต่ต่อเดือนละ 30,000 40,000 จนถึงแสนก็มีนะครับก็แล้วแต่ว่าขนาดของห้องขนาดของเตียงแล้วก็ขนาดของการดูแลถ้าต้องการการดูแลเยอะต้องการผู้ที่มานั่งเฝ้าให้เลยมาดูแลตลอดเวลาเลยนะอาจจะแพงขึ้นหน่อยนึงแต่ว่าราคานี้เนี่ยรวมหมดคือรวมทั้งเรื่องของอาหารของที่พักเรื่องของพยาบาลพนักงานผู้ช่วยทางด้านการพยาบาลก็มีหัวหน้าพยาบาลที่มาคอยดูแลศิริอรุณเวลเนี่ยเราร่วมทุน กับทางดร.จุไรรัตน์ศรีสิริทีมงานของเขาเราก็มีแนวโน้มขยายสาขาไปเรื่อยๆดูการตอบรับของสังคมเพราะเรามีใบอนุญาตต้องไปขอใบอนุญาตจากกระทรวงสาธารณสุขเหมือนกันปัจจุบันนี้เริ่มกฎหมายที่มาคุ้มครองตรงนี้คนที่จะทำจะต้องมีใบอนุญาตก็เป็นกฎหมายใหม่ที่เกิดขึ้นในปีนี้เองผมคิดว่าถ้าที่อื่นเนี่ยคนที่ไม่มีใบอนุญาตอาจจะค่อยๆหายไปที่มีใบอนุญาตอาจจะทำได้